สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมพรานบ้านๆนะครับ แล้วก็
พรานสมไทยครับ
นะวันนี้พรานบ้านก็ กลับจากป่ามานะครับ ก็ มาถึงก็มาอาบน้ำซักผ้านะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็น พายุเข้านะครับ พายุฝนเข้ามาที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้นะครับ ที่พวกเรา ปฏิบัติภารกิจกันนะครับ ก็ตกอยู่สองสามวันนะแทบไม่ได้นอนนะครับ วันก่อนต้องหอบของหนีเลยนะ
ครับผมน้ำมาแรง
กลางคืน น้ำมาแรงนะครับ ทีแรกก็นึกว่าน้ำไม่ท่วมนะครับ ที่ไหนได้พอไปอยู่แล้ว ฝนตก สองสามวันซ้อนเลยนะครับสามวันที่เป็น
ครับตกติดต่อกันตกหนัก
ตกหนักติดต่อกันเลย
แล้วก็น้ำป่าลงมาทีเดียว
ใช่ครับ
ดีที่ออกก่อนนะถ้าไม่ออกก่อนนี้มันท่วมหมดครับทั้ง
ถ้าไม่ออกก่อนเรียบร้อยนะครับท่วมหมด
ขอนไม้ทั้งซุงนี่มาเต็มเลยนะ
เยอะนะครับ ก็เป็นช่วงที่เราเข้าไปอยู่ในป่านะครับ อยู่ในป่าในเขาก็ฝนตกพอดีนะครับพอดีมีพายุเข้านะครับสองสามวันน้ำท่วมได้ย้ายของกันกลางคืนนะครับ วันนั้นแทบไม่ได้หลับไม่นอนนะวันนี้พรานบ้านก็มาหุงข้าวเหมือนเดิมนะครับมาหุงข้าวให้เด็กๆของเราก็ นะ ก็ว่างจากภารกิจนะครับพรานสมชัยก็เพิ่ง กลับมาเหมือนกันนะครับ กลับมาจากป่าด้วยกันนะครับ วันนี้ก็มาหุงข้าวให้เด็กนะครับพรานบ้านก็หุงข้าว แต่ว่า อาหารเราจะใช้เป็นอาหารกระป๋องนะครับ ให้เด็กๆวันนี้เต็มหม้อเลย นะเยอะจริงๆนะครับ หม้อก็หม้อใหญ่เหมือนเดิม จะเอาให้หมดเลย เราจะใช้เป็นอาหารกระป๋องนะครับ ขอให้เด็กๆได้กินนะครับ ถึงเราไม่มี นะครับ พวกเครื่องในก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้มีอาหารกระป๋อง เราก็มี standby หุงหุงข้าวไว้นะครับ หุงข้าวไว้เยอะๆนะครับไว้ให้เด็กๆ เอาถุงมาเลยมาคนเด้อ ถุงถุง นะเราก็จะหุงข้าวให้เด็กๆนะครับ หุงข้าวแล้วก็เป็นอาหารกระป๋องนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ส่งอาหารกระป๋องมาให้เด็กๆนะครับนี่ ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับ เราก็จะ ใช้คลุกคลุกข้าวนะครับ ให้เด็กๆกิน เพราะว่า เด็กๆของเรา นะเวลาเข้าป่านะครับ ก็ฝากลุงพรไว้ ลุงพรก็ดูแลให้อย่างดีนะครับ ข้าวที่เหลือจากโรงครัวนะครับ ลุงพรก็เอามาให้นะครับ เพราะว่าลุงพรต้องทำกับข้าวด้วยนะครับ แล้วก็มาให้อาหารเด็กๆด้วยนะครับ ก็ขอบคุณลุงพรมากๆนะครับ เห็นไหม ก็ลุงพรก็ช่วยดูแลนะครับ ช่วยดูแลเด็กๆ เวลาเราไม่อยู่นะเวลาเราเข้าป่าขึ้นป่าขึ้นเขานะครับ ก็จะมีลุงพรดูแลแทนนะ ส่วนถ้าเรากลับบ้านนะครับ ก็จะมีพวกจ่าชาติและก็น้องสามารถนะครับ ดูแลแทน เวลาพวกเราชุดเรากลับบ้านนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่สนับสนุนนะครับ ส่งอาหารมาให้เด็กๆนะครับ เด็กๆของเราได้กินได้กินทุกตัวนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาให้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเพิ่งกลับจากป่า นะครับอยู่ป่าอยู่เขาก็โอ้โห ยังหนักนะครับฝนก็ยังหนักทากก็เยอะช่วงนี้ทากเยอะจริงๆเนาะการสมใจเนาะเออ
เยอะมากเลยครับผมเห็บป่าก็เยอะ
เห็ดป่าก็เยอะ
เห็บเห็บลม
แล้วก็ฝนตกมานะครับ ทากนี่ที่อยู่ในป่านี่เขาจะแอบอยู่ตามดินนะครับตามใบไม้ตามอะไร พอเวลาฝนตกนะครับฝนตกแล้วก็ดินชุ่มนะครับเขาก็จะออกมานะออกมา เหมือนว่าจะออกมาหากินนะครับพอพวกเราเดินผ่านนี่จะยกหัวเลยยกหัวโดเลยนะครับรอที่จะ มาหาพวกเราอย่างเดียวนะครับเวลาเราเดินในป่าในเขาแต่วิธีป้องกันเราก็คือใช้ยากันยุงนะครับเอายากันยุงไปฉีดฉีด ก็วันนี้ก็มาให้อาหารน้องๆเหมือนเดิมใช่ไหมหิวแล้ว
ข้าวกินแล้ว
นะครับ น่าจะหิวแล้ว ต่อไปก็
วันนี้ก็รีบหน่อยว่าต้องมีภารกิจอีกเนาะ
ใช่ครับ เดี๋ยวก็มาเย็นๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็ชงก่อนนะครับเดี๋ยวชงให้เด็กๆเพราะว่าเด็กๆของเราก็มารอแล้ว
อร่อยแน่วันนี้อร่อยแน
นี่แหละครับ เราก็
่
รักและเอ็นดูน้องๆนะครับ เวลาเรา กลับมาก็มาให้อาหารอยู่แล้วนะครับรักน้องๆทุกตัว อยู่ด้วยกัน นะก็อาจจะได้ยินเสียงหน่อยนะครับเพราะว่า เสียงเครื่องเขาตัด ตัดไม้ตรงนี้นะครับเพราะว่า มัน ยังไงอะ
ข้ามมาทางสายไฟ
ไฟ อ่ามันโดนสายไฟนะครับลมแรง
ต้องต้องตัดออก
นะครับลมพัดแรงต้นไม้หักนะครับต้นไม้โค่นหลายต้นนะครับในวัดก็เลย
เนี่ยมาเก็บเงี้ยมาใส่เย็นเอาเก็บไว้ก่อน
เมื่อไหร่ได้ขึ้นมา
เก็บไว้ก่อน ใส่ไว้ เอาไปใส่ถุงปุ๋ยไว้
นะที่ได้ยินเสียงนะครับ ที่ได้ยินเสียงก็เป็นต้นไม้หักนะครับลมพายุลมแรงนะต้นไม้หักโค่นในวัดนะครับก็เลยมีเสียง เลื่อยที่เข้ามาตัดกิ่งออกนะครับโดนสายไฟสายไฟก็ขาดนะครับประมาณนี้แหละ
คนเลยนะ
นะเดี๋ยวค่อยเอาให้เด็กนะครับอันนี้กล่องเราจะเก็บไว้ กระป๋องเราก็จะเก็บไว้ต่างหาก ไหนดูที่ มีน้ำไหมโอ้
น้ำกำลัง
คนเลยนะครับเดี๋ยวคนก่อน
โอ้โหหิวมากเลย ไว้ก่อน
ใช้มือเลยนะครับคนเลย
ทันใจ
ใจดี เป็นคุกเป็นอาหารกระป๋องนะครับวันนี้ ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอาหาร ลงครัวก็กับข้าวไม่เยอะนะครับบางทีเพื่อนๆเรากินหลายๆคนนะครับ บางทีก็เหลือไม่เยอะนะเราก็เลยต้องหุงข้าวแล้วก็มีอาหารกระป๋องให้กินนะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเด็กๆนะครับที่ผู้ใหญ่ นะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่
สนับสนุนอาหาร
สนับสนุนอาหารต่างๆมาให้เด็กๆนะครับก็ได้กิน
ของกินมาให้ตลอด
อยู่กับเรา ก็ถ้าไม่มีอาหารนะครับไม่มี พวกต้มไก่ไม่มีพวกอะไรต่างๆอาหารเศษอาหารที่เหลือนะครับเราก็ หุงข้าวนะครับใส่กับอาหารกระป๋องนะครับให้เด็กๆกิน ได้กินทุกตัวนะ อยู่กับเราเดี๋ยวก็จะแบ่งเหมือนเดิมนะครับไปฝั่งให้ฝั่งเจ้าสองขาด้วยนะครับ วันนี้ ก็ฝั่งนู้นก็ไม่มีใครอยู่นะครับเพราะว่าเขายังลาอยู่นะ น่าจะอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวก็กลับมานะครับหัวหน้าวันกับคุณก็น่าจะกลับมานะครับ น้องแต่น้องสามารถก็ยังอยู่นะครับแต่อยู่ก็เราก็เลี้ยงช่วยกันนะครับหรือว่าร่วมด้วยช่วยกัน เราอยู่ด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวก็เอาไปให้แบ่งให้เจ้าสองขาด้วยแล้วก็ฝั่งลุงฉันด้วยเนาะ
อืมครับผมใช่ครับ
ครับก็จะคลุกประมาณนี้เลย
ได้แล้ว อ๋อฝั่งนู้นเห่าไปแล้ว
ไปนะ ได้ยินเสียงเห่า
เราก็ปังไปเก็บก่อน
ไป ไป ดูนะครับก็จะประมาณนี้เลยให้เด็กๆของเราได้กิน ไปไหนอาจจะได้ยินเสียงเครื่องหน่อยนะครับเพราะว่าต้นไม้ ต้นไม้โค่นนะครับลมพายุแรงนะ ก็เลย ชาวบ้านเขามาตัดกิ่งออกให้นะครับก็ขอบคุณชาวบ้านนะ เพราะว่าพายุแรงช่วงนี้นะครับต้นไม้โค่นหลายต้นเลยตามถนนหนทางนะครับดีนะครับที่เราไปอยู่ป่ากันแล้วก็พวกเรา
โอเคได้แล้ว
ออกกันจากป่าได้เร็วนะครับเพราะว่าพายุลมแรงมาก อ้าวเอาอะไรแบ่งเลย เดี๋ยวแบ่งไปให้เจ้าสองขานะครับ
ใจเย็น
ได้ละ
อยู่นี่นะ
มันบไลไปไหน จังไหน
โอเคให้เลยเนาะ
เอาทายป่ะให้เอาทายป่ะ ต้องเป็นคนเอาให้
สุดท้ายก็เลยจะให้ เพื่อนนี่แหละ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวทีนี้เห็นไหมนี่คลุกเรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้
ไม่เอา
เดี๋ยวพวกเราก็จะรีบหน่อยนะครับเพราะว่าจะค่ำแล้วเดี๋ยวก็ไปปฏิบัติภารกิจกันต่อนะอันนี้จะแบ่งไว้ให้ฝั่งเจ้าสองขานะครับส่วนอันนี้จะให้ฝั่งของพานบ้านที่อยู่ฝั่งนี้นะครับก็วันนี้ก็อยู่กับพานสมชัยนะครับก็มาให้อาหารเด็กๆเหมือนเดิมนะครับผมไปเดี๋ยวมาให้กันเลยเดี๋ยวให้พานสมชัยเป็นคนให้นะครับเดี๋ยวพานบ้านจะเป็นคนถ่ายวันนี้โอเคมาลุยกันเลย
มามามา
อืมมาแล้วเด็กๆเราเอาเลย ให้กินเลยนู่นนู่น โอ้โห อิ่มแน่นอนนะครับ เด็กๆของเราก็ยังอยู่ครบนะครับ เอาเลยเอาเลย <laughs> นี่นะครับเห็นไหมถ้าอยู่คนเดียวนะครับทำยากนะครับแต่ถ้าอยู่ หลายๆคนก็ ดีหน่อยนะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับได้มีคนให้ได้มีคนถ่ายนะครับก็ พี่ๆนะครับที่อยู่กับพวกเรา เอออย่ากัดกันอืม นะครับ พี่ๆพวกเราที่ อยากดูนะครับเด็กๆเวลาเราให้อาหารนะครับได้กิน นะครับนู่นๆยัง
มามาทางนี้มามา
นู่นๆสองอัน เนี่ยนะครับนำทีมโดยเจ้าจึกกระดือย
มามา
เจ้าโชคนะครับยังอยู่ครบนะครับนี่แม่หนูแม่หนู แม่หนู เจ้ายาวนะครับแพนด้าเห็นไหมนู่นๆอีกอันนึงอ่ะอันใหญ่ อืมเด็กๆนะครับยังอยู่ครบ เห็นไหม เด็กๆได้กินได้กินนะครับ นี่นี่นี่ มามาอันนี้เจ้าเมฆนะครับ ยังอยู่ครบ ใครที่ว่ายังไม่ไม่เห็นแม่หนูนะครับ
เอ๊ะได้แล้ว
ผ่านบ้านก็ถ่ายให้ดูนะครับนี่แม่หนูของเรา ให้หมดเลยใช่ไหม
หมดแล้ว
โอ้โหหมดเลยนะครับ
เอ้นี่ใส่นี่เลยจะถือง่าย
อืมอาศัยนี่แหละ อุ้ย ขึ้นลน เห็นไหมยังอยู่ครบนะครับเด็กๆเขากินแป๊บเดียวนะครับกินแป๊บเดียวก็อิ่มนี่เจ้ายาว อย่างที่เขาเหมาะแต่เห็นไหม เด็กๆได้กินนะครับได้กินอิ่ม
ยัง
โอ้โหไปไหนนะครับอิ่มอร่อย อันนี้มะลิมะลิเห็นไหม ตัวอ้วนเลยมากินกับเจ้าซีหมอก อันนั้นปุกปุยน่าจะอิ่มแล้วมายืนดูนะครับ นี่มะลิอ้วนตุ๊บเลยสีหมอกก็อ้วนนะครับ กินดีอยู่ดีเพราะว่าเราให้อาหารกันเกือบทุกวันนะครับเด็กๆโอ้เห็นไหม โอเคได้กินอิ่มทุกตัวนะครับเห็นทุกตัว นะอันนี้เจ้าบัวลอยนะครับเนี่ยเจ้าสีหมอกเห็นไหมอันนี้แพนด้าใหญ่อันนั้นปุกปุยนะครับมะลิของเราแม่หนูเห็นไหม นี่เจ้าเมฆนะครับน้องลองกองเจ้ายาวยังอยู่ครบนะครับ นี่อันนี้ขนุนกับพยุงนะครับต้องเฝ้าอันนู้นเจ้าโชค เจ้าโชคแพนด้าน้อยแล้วก็ มังคุดนะครับโอเคยังอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวส่วน แม่รจนานะครับเดี๋ยวก็เอาไปให้ต่างหากเพราะว่าแม่รจนา ตั้งแต่นะครับที่เราเอาไป ให้คุณหมอนะครับดูแลให้แล้วทีนี้เขาไม่กล้าเข้าฝูงนะครับเดี๋ยวจะเก็บไว้ให้ต่างหากเนาะแม่รจนาเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งไว้ให้อีกนะครับแม่รจนา
เดี๋ยวแบ่งไว้ให้
โอเคนะครับให้เรียบร้อยฝั่งนี้โอ้โห เกลี้ยงเลยนะครับกินแป๊บเดียว ไปอันนี้ยังเยอะนะครับเดี๋ยวจะไปให้เจ้าสองขา ฝั่งนู้นไปผ่านสมไทยไป เดินเลย ไปเลยมาแล้วจุดสลัด
แล้ว
เนี่ยวางที่โต๊ะก่อน จะได้วางที่โต๊ะก่อน
เที่ยวกับเที่ยว
นี่นะครับ เด็กๆของเราก็ยังอยู่นะเจ้าสองขา แข็งโจรสลัดอันโน้น <laughs> ดุกดิกดุกดิกน้อย <laughs> นะครับ
อย่าแย่งกันนะ
ถึงเพื่อนๆเราไม่อยู่แล้วก็เอามาให้นะครับ อันนี้จะมึนจังนะ นี่เจ้าหนูผีนะครับ อันนี้เพื่อนๆอยากเห็น
มา
นะ
มามามา
อาแก้วมาแม่ เอาเลยเอาให้เลยให้เลย โอเคโอเคว่าเป็นยัง เอาเลยนะครับน้องแก้วก็ไม่ว่างครับวันนี้เพิ่งออกจากเวรนะครับ อาจจะไม่ได้มาช่วยนะครับเอาไว้วันหลังนะครับวันนี้ก็ได้ผ่านสมไทย นะครับมาให้อาหารช่วยด้วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันเอาเอาให้กินเลย
มา
ดุกดิกดุกดิกน้อย เอาใส่กระมังก็ได้ โอเคได้กินนะครับ เห็นไหมยังอยู่ครบนะครับแพนด้า
เอา หอยค่ะ
แพนด้าดุกดิกน้อยนะครับ จะมึนจัง
เอ็มนี่เอา
แล้วก็
เอา ตรงนี้
เจ้าหนูผีนะครับ ยังอยู่ครบนะครับฝั่งนี้ได้กินเห็นไหมเค้งโจรสลัด โอเคนะครับเดี๋ยวให้กินฝั่งนี้เดี๋ยวเราไปนู่นเนาะ
ครับผม
ไปเดี๋ยวไปกันต่อ
ฝั่งแม่ผักบุ้งแล้วก็ฝั่ง กุฏิหลวงหลวงหลวงพี่
ครับผม อืมกุดหลวงพี่นะครับเราให้ได้กินทุกตัวนะครับเด็กๆไป
ไป
ก็ ยามเย็นนะครับ
ไปไหนแล้ว
ดูมือ นี่แหละครับก็
บุ้งผักบุ้ง
สงสารเด็กๆนะครับ เวลาเราไม่อยู่ก็ยังดีนะครับที่มีลุงพร
บุ้ง ฝั่งแดงไหม
อ่ะมีลุงพรมาให้อาหารอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็อาจจะเย็นหน่อยนะครับลมพัดเลยลมพัดเย็นสบายนะ
แดงลงมา
ก็มาให้อาหารเด็กๆนะครับกับพานสมไทยวันนี้ ได้พานสมไทยมาช่วยนะครับผม นะ อันนี้จะหลงจะหลงอ้าวพวกนี้ทำไมตามมาด้วย <laughs> ตามมาด้วยไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเขากินอิ่มแล้ว
ชอบตามอย่างนี้แหละ
เออโอเค
ในลงไปไหนล่ะ
จะหลงจะหลงนั่นเนี่ย
โอ้เจ้าแดง เจ้าแดงน่าจะตามพี่โทนไป
อืม เอานี่แหละให้จะหลงเดี๋ยวก็ไป ฝั่งนู้นนะครับ
เอา
ไปให้กินให้อิ่มเลยจะหลง
ไป
เห็นไหมนี่แหละครับ กินอย่างดีเลยอาหารชอบมากๆเลย นะเราคลุก กับอาหารกระป๋องนะครับเด็กๆกินดี อร่อยเลย ไปไปนู่น ในทีนี้ไปให้
มามา
ฝั่งแม่สีนินมามาสีนินมา ไปไปไป เรื่อยๆเรื่อยๆตามเลยตามเลยโน่นเรียกไม่ยากนะครับเพราะว่า ตรงที่เขาเคยกินประจำ นะ <laughs> มีห่านด้วย เอาเอาเดี๋ยวไปไล่ห่านหวงข้าว <laughs> มามามาอ้วนมา หายขึ้น
นี่น้ำอยู่เลย ความครับ
เอาให้เลย มามามา ใช่แล้วแม่อีกตัวหนึ่ง
มามามา
ไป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 เร็วเร็วเร็ว ไปไป กินข้าวกินข้าวนะครับเอาให้แล้ว
มา มามานี่มาเร็วเร็ว
อืมมากินแล้วเจะอ้วนเห็นไหม
มามามา
อันนี้
พอดีเลย
เมลิซ่านะครับไปสีนินไป
นี่มา
สีนินสีนิน
นี่มา
นี่สามตัวนะครับฝั่งนี้ โอ้โห
เอา
ให้เยอะเลยนะครับ
กินที่อิ่ม
เต็มถาดเลยนะครับ
สมบูรณ์ดีแล้ว
อืม
แต่ทำหมันมาแล้ว
อยู่ทำหมันทำหมันเสร็จนะครับ
ครับ
เห็นไหมผ่านบ้านทำหมันให้รอบแรกนะครับ ในสีนินโอ้ยอย่างอ้วนเลยทีนี้ สมบูรณ์นะครับเขาก็มีความสุข อ่ะเด็กๆนะครับมีความสุขทุกตัว อ่ะถึงเราจะทำหมันให้นะครับแต่ว่าเด็กๆก็ยังก็มีความสุขเหมือนเดิมนะครับไม่มีผลนะครับถือว่าไม่มีผลเด็กๆปกตินะครับร่างกายปกติ เห็นไหมได้กินเลยบ้าทีนี้การสมใจให้เรียบร้อยเนาะไหน
เรียบร้อยแล้ว
โชว์หน่อย ยกหม้อหน่อยโอ้หมดเลยนะครับให้กินจนหมดเลย ไปโอเคทีนี้เดี๋ยวกลับนะครับเพราะว่าให้แบบรีบๆนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นอีกทีหนึ่ง ไปเดินเลย โอ้โหนะครับมีทั้งนก <laughs> มีทั้งไก่
ไก่
นะ
ไก่มาเก็บ
แล้วก็เออ
มาเก็บตก
ไก่มากินทีหลังนะเห็นไหม มีไก่ด้วยนะครับ นู่น เด็กๆอ่ะกินหมดเลยนะครับเกลี้ยงเห็นไหมโอ้โหมาดูในถาดเกลี้ยงหมดเลยนะครับอร่อยมากๆ เรียบร้อยครับวันนี้ให้อาหารเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ให้เรียบร้อยก็พอดีผ่านสนใจก็ว่างนะครับผ่านบ้านก็ว่างพอดีผ่านบ้านก็หุงข้าวไว้ตั้งแต่ ช่วงเที่ยงนะครับก็ บ้านก็ดูข้าวยังติดมืออยู่เลยยังไม่ได้ล้างมือนะครับแต่ว่าก็ดีนะครับมีเพื่อนเรามาร่วมด้วยนะครับให้ร่วมกันนะพานบ้านก็เป็นคนถ่ายนะครับให้พานสมไทยเป็นคนให้ก็จะประมาณนี้นะครับช่วยๆกันเราอยู่ด้วยกันรักเด็กๆทุกตัวเนาะ
ครับผม
นะเวลาไปป่าเขาก็ไปด้วยนะครับเด็กๆก็
เป็นเวรยามให้เราอย่างดีเลย
ไปช่วยอ่าเป็นเวรยามให้นะครับอยู่ป่าถ้าอยู่ป่า
อยู่กับเขาก็อุ่นใจเนาะ
ครับอยู่ป่าก็ได้ให้อาหารเต็มที่เหมือนกันนะครับเราให้อยู่แล้วนะถึงจะไปกับเราไม่ให้อดนะครับเด็กๆเพราะว่าเรารักและก็ดูแลนะครับดูแต่ละตัวของพวกเราเลี้ยงนะครับ
อุ่นใจ
ขนสวยงามนะครับขนเงางามเลยเพราะเราดูแลดีนะครับให้อาหาร นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารต่างๆเราก็ให้กินทุกวันนะครับอาหารหัวอาหารแล้วก็ ให้ยาถ่ายพยาธิด้วยนะครับให้ยาไล่เห็บไล่หมัดด้วย ประมาณนี้นะครับขนเขาเลยสวยนะครับช่วงเด็กๆเราก็ดูแลดีนะครับขนาดเราเอามาจากป่านะพานบ้านเก็บมาจากป่าสามตัวก็ทำหมันให้เรียบร้อยนะครับอ้วนท้วนแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับมะลิขนุนพยุงนะที่เราเก็บมาจากป่านะครับที่ไปเจอรอบก่อนโอ้โหสมบูรณ์มากๆเนาะ
ครับผมโตไวมากแป๊บเดียวเอง
ใช่ โตไวมากนะครับ เก็บ
เขาได้กินเต็มที่ไงเต็มที่ก็เลยสมบูรณ์เร็ว
อ่า ใช่เก็บจากป่าช่วงเดือนสิงหานะครับ
แล้วก็ ถ่ายพยาธิให้ตลอด
อืมถ่ายพยาธิให้ทุกเดือน
ครับ
นะครับน้องๆของเรา ได้กินอิ่มทุกตัวนะครับก็รักและก็เอ็นดูน้องๆนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ว่าจะเป็นหัวอาหารหรือว่าอาหารกระป๋องนะครับถ้าใครอยากดูแลหรือว่าอยากเลี้ยงเด็กๆนะครับก็แอดไลน์ในช่องของพรานบ้านได้นะครับอยาก ร่วมบุญนะครับร่วมทำบุญให้เด็กๆนะครับ หรือว่าน้องหมาที่เราเลี้ยงนะครับก็แอดไลน์มาที่ช่องของพรานบ้านได้นะครับตัวเรา ถ้าได้อะไรมาเราก็ให้เด็กๆอยู่แล้ว
ครับสนับสนุนอาหารให้น้องๆครับได้ได้มีกินตลอด
อ่าสนับสนุนอาหารน้องๆครับได้มีกินตลอดนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับ พี่ๆและก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมขอบคุณมากๆก็วันนี้ก็อยู่กับพานสมไทยนะครับน้องแจ๋วก็เพิ่งออกจากเวรแล้วก็ ไปอาบน้ำเดี๋ยวก็ไปปฏิบัติภารกิจต่อนะครับพานบ้านเดี๋ยวก็ไปเหมือนกันนะครับอาบน้ำเดี๋ยวก็มีภารกิจ ต่อเหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนบ่อยนะ กลับมาเจอคนไม่สบายหลายคนนะครับในกองร้อยก็
ก็เลยติดกันวน
เออติดกันกลัวจะเป็นหวัดเหมือนกันนะครับ
ครับ คนหายคนหนึ่งอีกคนกำลังเป็นนะ
ใช่
วนกันไป
เพราะว่ากลับมานี่ฝนตก สามสี่วันแล้วนะครับก็บางคนก็ ร่างกายอาจจะไม่แข็งแรงประมาณนี้นะครับก็อาจจะติดหวัดติดอะไรด้วยนะครับพรานบ้านก็เหมือนจะ มีแววเหมือนกันนะครับเสียงแหบๆแล้ว แต่ก็นะครับก็ป้องกันอยู่นะครับเราพรานบ้านก็ออกกำลังอะไรด้วยนะครับแล้วก็มาดูแลน้องๆนะครับ ประจำอยู่แล้วนะครับรักน้องๆทุกตัวนะครับอยู่กับเราก็ไม่ให้อดนะครับมีข้าวมีอาหารกระป๋องนะครับเวลาเข้าป่าก็ให้ลุงพรนะครับดูแลแทนก็วันนี้ ก็เพิ่งให้อาหารเสร็จเนาะอาจารย์ไทยเนาะ
ครับผม
เห็นไหม
ไม่มา
นี่มาแล้ว เห็นไหมเขา
อย่างนี้แหละ
ได้กินอิ่มนะครับเขาก็อารมณ์ดีนะเด็กๆของเรา
รู้เรื่องมากเลย
อยู่กับพวกเราเดี๋ยวค่อยไปล้างมือยังไม่ได้ล้างมือเลยนะครับขนาดมือกล้องนะครับเราก็คนคนวันนี้ ถึงไม่มีนะครับพวกเครื่องในอะไรเราก็
อาหารกระป๋อง
อาหารกระป๋อง
ก็อร่อยแล้ว
ครับแค่นี้ก็
ใส่คลุกผสมข้าวหอม
อิ่ม นะครับอิ่มเป็นมื้อๆไปนะครับอิ่มไปมื้อหนึ่งเลยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุน นะก็กลับมาเห็นน้องๆก็ ติดสัตว์หลายตัวนะครับแต่ไม่เป็นไรเนาะ
ก็ทำมันแล้ว
อ่าเพราะว่าเราทำหมันไว้
สบายใจได้ครับผม
สบายใจได้
ถ้าไม่ทำมันนี้เพิ่มประชากร
โอ้โห เพิ่มไป
เยอะเลย
สมมุติว่าสิบแม่นะครับแม่ละสามตัวที่ดู
ครับ
เพิ่มอีกสามสิบตัวนะครับไม่ไหว
เมื่อก่อนเฉพาะเมนูตัวเดียวนี่ก็เจ็ดตัวแล้วเนาะ
อ่า แม่หนูตัวเดียวห้าหกตัวนะครับเยอะแม่หนูแล้วก็แม่รจนาเมื่อก่อนนะครับแม่รจนา
ครับ ครับ
สองชุดได้ได้ห้าตัว
ใช่
โอ้โหมีนกมีนกเสียงนกกระเหว่าด้วย
นกกระเหว่าจะจะมานอนแล้ว
จะมานอนแล้วนะครับจะค่ำแล้ววันนี้ ก็กลับมาก็ได้มาดูแลเด็กนะครับแต่ว่าติดสัตว์ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผ่านมาบ้านทำหมันไว้หมดแล้วนะครับปลอดภัยไม่มีเพิ่มนะครับก็มี ส่วนตัวอื่นก็ยังมีแค่สองสามตัวนะครับที่ยังไม่ได้ทำอยู่นะครับ ก็เป็น ลิซ่าลิซ่าของคุณหมอนะครับลิซ่าของคุณหมอแล้วก็
เด้
อ้าว
อเด้อเด้อ เป็นไรล่ะนะ
นะครับก็มีลิซ่าของคุณหมอแล้วก็
เป็นไร หูบ่
แล้วก็ เจ้าหลงเจ้าหลงของอาจารย์เพชรแล้วก็นั่นนั่นแหละครับแม่ของลิซ่าอีกตัวหนึ่งใช่ไหมปานสมไทยที่เราไม่ได้ทำ
นะ ใช่ครับ ครับ
ยังเหลืออยู่สามตัวนะครับยังไม่ได้ทำหมัน นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวคุณหมอเขาก็จะดูแลนะครับของเขาไม่เป็นไรรอให้โตก่อนมารอบรอบก่อนนี้ก็คือ ยังไม่โตนะครับ
โอ้ได้
เอากระโดดขึ้นเลย
ลงเลยเนี่ย
นะครับ
ลง
รอบก่อนคุณหมอมาแต่คุณหมอบอกว่าเขายังไม่โตนะครับ
อ่ะมาโอ้พังเลยโต๊ะนี่คือ
อ้าว
ลงก่อนลงก่อนนี่แหละ
แต่ก็ไม่เป็นไรโอเคนะครับวันนี้ก็
พังแล้วทีนี้
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวพานบ้านกับพานสุนไทยเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวก็ไปอาบน้ำทานข้าวแล้วก็เดี๋ยวก็รอรับแล้วก็ปฏิบัติภารกิจต่อเนาะ
ครับผม
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะก็ พานบ้าน ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับมีความสุขมีความเจริญมากๆนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ถ้าอยากนะครับดูแลหรือว่า นะครับเลี้ยงเด็กๆก็จะลืมแอดไลน์มาในช่องของพรานบ้านๆนะครับผม เดี๋ยวพวกเราก็ได้ของอะไรมาก็มาให้เด็กๆอยู่แล้วนะครับไม่ได้เอาไปไหนนะครับเด็กๆได้กินอิ่ม คนดูแลก็ อิ่มใจอิ่มบุญอิ่มใจ
ครับผมมีความสุข
อ่ามีความสุขนะครับเดี๋ยวก็ บุญที่ท่านได้ทำนะครับเดี๋ยวก็หนุนนำให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยเงินทองมากๆครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันวันหนังวันหลังนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้ว